สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนนะครับ มาดูวิธีการขยายพันธุ์ไม้ประดับนะครับ ซึ่งที่สวนของเรานะครับ ก็จะมีไม้ประดับ ไว้สำหรับปลูกเพื่อ เอ่อที่จะทำการ ไว้ประดับไว้ดูเล่นทำเป็นงานอดิเรกนะครับสำหรับผมนะครับ เมื่อประมาณต้นปี ปีกายนะครับ ไม้ชนิดนี้นะครับ บอน เป็นหูช้างด่างขาวนะครับ ต้นนี้ จะได้รับ อะไรที่ด่างๆนะครับ เขาจะได้รับความนิยม มากนะครับสำหรับคนที่เล่นไม้ด่างนะครับ ราคาเขาเนี่ยครับก็ถือว่า ค่อนข้างที่จะสูงนะครับแต่ตอนนี้นะครับ ก็ราคาเริ่ม ไม่เริ่มนะครับราคาก็ drop ลงมามากนะครับแต่สำหรับที่สวนของเรานะครับเราปลูกไว้เพื่อ ไว้เป็นไม้ประดับไว้เป็นงานอดิเรกนะครับไว้ชมนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับ เรา จะมาทำการขยาย ขยายพันธุ์นะครับ ซึ่งต้นนี้นะครับเขาได้ให้หน่อของเรานะครับมาดูใกล้ๆนะครับ เขาจะให้หน่อเราแล้วนะครับ ทั้งหมดสามหน่อนะครับตอนนี้ นี่นะครับมีแต่ต้นสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ สามหน่อนี้นะครับ คือ อ่าเหมือนต้นแม่พันธุ์ทั้งสามหน่อเลยนะครับ เราก็จะขยายออกมาเพื่อที่จะทำการปลูก ให้เขาได้ออกลูกให้เรานะครับเยอะๆเพื่อที่จะได้สะสมนะครับ สำหรับไม้ประดับนี้นะครับ เราจะปลูกนะครับเพื่อเป็นไม้สะสม ไว้ ให้แขกนะครับ ให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับที่มานะครับ ได้ดูนะครับได้ชม นะครับนี่นะครับเขาก็จะแตกหน่อออกมาแบบนี้นะครับ เราก็จะ ทำการ แทงออกมาแบบนี้นะครับ ต้นที่หนึ่งนะครับ ไซส์นี้ดูสิครับ เหมือนต้นแม่พันธุ์นะครับดูนะครับ เหมือนแม่พันธุ์ นะครับ นะครับ ไม่ยากนะครับไม่ต้องไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับเขาจะแตกออกตาออกมาเป็นหน่อนะครับเราก็ทำการปาดออกมาเลยนะครับไม้พวกนี้นะครับดูแลง่ายนะครับ ดูแลง่ายโตไวนะครับ นอกจากที่เขาจะมี หน่อ แทงออกมาตามตาแบบนี้แล้วครับสำหรับพวกนี้ เขาก็จะมี ไข่นะครับ ไข่ เป็นเป็นไข่นะครับเขาเรียกไข่นะครับเราก็จะทำการ แยกไข่เหมือนกันนะครับ ไข่เขาก็จะเกิดอยู่บริเวณนี้ครับ ใต้ดินปลูก กอดินปลูกนี่นะครับ ของ ของเขานะครับ นะครับ ต้นนี้ต้นใหญ่นะครับดูนะครับ ต้นนี้ต้นใหญ่เลยนะครับ ดูความสวยงามของเขานะครับ ด่างได้แม่นะครับ ได้แม่ นะครับ วันนี้ได้สามต้นนะครับ ที่ว่าที่งอกจากไข่นะครับ อย่างสองต้นนี้นะครับ อันนี้เนาะงอกจากไข่นะครับ เราเก็บไข่มาเพาะนะครับ เขาก็จะงอกออกมา งอกออกมาเป็นต้นแบบนี้นะครับ เลี้ยงจากไซส์เล็ก ๆ เลยนะครับเลยครับ ต้นนี้เผือกทั้งต้นเลยนะครับ ดูนะครับ แต่ข้อเสียของต้นที่เขาเผือกเนี่ยครับ คือเขา จะมีความอ่อนแอนะครับ มีความอ่อนแอ มีแผลแล้วก็เชื้อราก็จะลงง่ายนะครับ นะครับ วันนี้เราจะมาขยายพันธุ์ให้ดู นี่นะครับ กระถางที่เราใช้ เป็นสีขาว นะครับ ตอนนี้ราคานะครับ ราคาก็น่าจะอยู่ประมาณ หลักร้อยนะครับ หรือว่าหลัก พัน นิดๆนะครับ หลังจากที่ตอนที่กระแสมาแรงนี่นะครับ ถ้าไซส์นี้น่าจะ หลายหมื่นนะครับ น่าจะหลายหมื่น ถ้าไซส์ต้นแม่นี่นะครับ น่าจะหลายหมื่น ดินปลูกเราก็ไม่ต้องอะไรมากมายนะครับ ผมก็ มี ใบก้ามปูนะครับ แล้วก็ใส่พีทมอสเข้าไป มีหน้าดิน มี ดินปลูกที่หาซื้อได้ทั่วไปตามท้องตลาดนะครับ ถุงละยี่สิบบาท เอามาหมักใส่กันก่อนนะครับ ทิ้งไว้ สัก อาทิตย์สองอาทิตย์นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็มาทำการปลูกนะครับ ให้ดู แบบนี้ ผมจะเพาะใส่ กระถางเล็กก่อนนะครับ เพื่อที่จะให้เขาแข็งแรง พอเขาแข็งแรงนะครับ ดูว่า สักระยะหนึ่งเราก็จะ ย้ายลง ปอกแบบนี้นะครับ ลงท่อแบบนี้ เพื่อที่ให้เขานะครับ สร้างกอนะครับ จะได้เหมือนกับ ด่างเหลืองนะครับ อย่างนี้ดูครับ ต้นลูกนะครับ ต้นลูกของ เอ่อตัวด่างเหลืองนะครับ หูช้างด่างเหลืองนะครับ มาดูครับ การเลี้ยง ต้นไม้นะครับ อยากจะแนะนำให้ ทุกคนนะครับ เลี้ยงเพื่อเป็นงานอดิเรกนะครับ เลี้ยงเพื่อความสวยงามนะครับ ภายในบ้าน ถ้ามันจะเกิดเป็นรายได้นะครับ ก็ ขอให้เป็น ผลพลอยได้นะครับ เป็นความสุขเป็นกำไร เล็กๆน้อยๆนะครับ เผื่อมีคนที่เขาสนใจ เขามาถามซื้อนะครับ อันนั้น ถ้าเราจะทำเป็นธุรกิจใหญ่ๆนะครับ ทุกวันนี้นะครับ อะไรที่มันมาเร็วๆนะครับ มันก็จะไปเร็วนะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้ว หนึ่งต้นนะครับ ดูนะครับ ก็ ถ้า พี่ๆเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามา ชมสวนฝรั่ง บ้านสวนแห่งมณีเรานะครับ ก็ สามารถที่จะเข้ามาดูมาชมไม้ประดับภายในสวนของเรา เพื่อที่จะพักผ่อนหย่อนใจได้นะครับ ในอนาคตเราอาจจะจัดเป็นสวนหย่อม เล็กๆเพื่อที่จะไว้ให้ทุกคนนะครับที่เข้ามาได้ถ่ายรูป เก็บไว้เป็นที่ระลึก นะครับ ครับผมวันนี้ก็ กิจกรรมเล็กๆน้อยๆภายในสวนของเรานะครับ วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ